นี่ทุกคนแจ็คพอต เฮ้ยได้แจ็คพอตนะ อ่ะ นี่ทุกคนถ้าเราได้ตัวนี้จะได้ แปดหมื่นเลยนะ จะได้แปดหมื่นเลยนะ โอ้ย ถ้าได้สีเขียว จะได้สองหมื่น ถ้าได้สีชมพู แปดแสน โอ้โห อ่ะ โอ้ยทุกคน เอายังไงดี ถ้ากดได้สีแดงก็คือได้ ถ้ากดได้สีเขียวก็คือได้สีเขียว ถ้าได้ อีกทีหนึ่งได้สีน้ำเงินก็เคยได้สีน้ำเงิน <laughs> โอ้โห อ่ะ อ้าวทุกคน เลือกเราเลือกได้อย่างละสอง ถ้าเราฟุกได้สีแดงก็จะได้แปดหมื่น ถ้าได้สีชมพูแปดแสน ถ้าได้สีเขียวคือสองหมื่นห้า ถ้าได้สีน้ำเงินคือแปดพันสี่ เอา เอาอันไหนดีทุกคน เหลืออีกแค่สี่ตัว เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ แดง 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 โอ้โหทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเหลือห้าหมื่นจะพอนะ แต่ได้เข้า อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ <laughs> บอกเลยว่าขาดทุนไปเยอะมากๆ รอบนี้ ได้ อีพิกนะทุกคน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นขึ้นไปทุกคน แปดหมื่น ยังไม่หยุดเก้าหมื่น เอาหนึ่งแสน ขึ้นไปห้าหมื่นเก้า เอาเรื่องทุกคนแตกมาสองแสนสามพันเจ็ดร้อย สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยบาทนะทุกคน โอ้โห กราบสวัสดีเพื่อนชาวมือปราบสล็อตทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กันในช่วงพมะมือปราบสล็อตนะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนมาปราบสล็อตใน ค่าย พี พี ทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเว็บ Megagame แปดแปดแปด นะ วันนี้มีทุนมาแบบโคตรเยอะนะบอกตรง นี่วันนี้จะมาเล่นนี่แหละเกม Diamon strike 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 <laughs> จัดไป นี่ทุกคนรอบนั้นคือมาเล่นแล้วแตกดีมาก วันนี้เลยมีทุนเยอะอยากจะมาลองนะ ว่า จะแตกดีอีกหรือเปล่า นี่เป็นตารางจ่ายนะ ถ้าใครแบบยังไม่ได้ดูนะคะ มีแบบ อ่าโบนัสด้วยนะ นี่ประมาณนี้เกมนี้สิบห้าลาย วันนี้มีตังอยู่ที่ สองแสนหกพันสี่ร้อย เราจะมาเล่นแบบเบสหนักๆกันเลยนะทุกคน เบสหนักๆกันไปเลยเอา อาเบสแปดร้อยสี่สิบ มาขอ auto turbo หนึ่งร้อยรอบจัดไปกับทุน สองแสนห้าพัน เบสหนักๆ ถ้าใครยังไม่เคยดูในช่องไหนก็มาตามดูได้ในช่องนี้นะทุกคน ผมอะมือปราบสล็อต นี่ทุกคนแจ็คพอต เฮ้ยได้แจ็คพอตนะ อ่ะ นี่ทุกคนถ้าเราได้ตัวนี้จะได้ แปดหมื่นเลยนะ จะได้แปดหมื่นเลยนะ โอ้ย ถ้าได้สีเขียว จะได้สองหมื่น ถ้าได้สีชมพู แปดแสน โอ้โห อ่ะ โอ้ยทุกคน เอายังไงดี ถ้ากดได้สีแดงก็คือได้ ถ้ากดได้สีเขียวก็คือได้สีเขียว ถ้าได้ อีกทีนึงได้สีน้ำเงินก็เคยได้สีน้ำเงิน <laughs> โอ้โห อ่ะ อ้าวทุกคน เลือกเราเลือกได้อย่างละสอง ถ้าเราฟุกได้สีแดงก็จะได้แปดหมื่น ถ้าได้สีชมพูแปดแสน ถ้าได้สีเขียวคือสองหมื่นห้า ถ้าได้สีน้ำเงินคือแปดพันสี่ เอา เอาอันไหนดีทุกคน เหลืออีกแค่สี่ตัว เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ แดง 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 ได้สีเขียวทุกคน โอ้โห ได้สองหมื่นห้า โอ้โห สองหมื่นห้าพันสองร้อยบาททุกคนป่ะ โอ้โห ถ้าได้สีแดงแปดหมื่นขึ้นเลยเลยนะ แต่ว่าได้สีเขียวก็ถือว่าโอเค สองหมื่นห้า อันที่จริงเราพอได้นะทุกคนว่ากำไรแล้วนะ บอกเลยว่าเกมนี้เข้าง่ายมากแล้วก็เข้าง่ายสุดในค่าย พี พี แต่ฟรีสปินนะเรายังไม่ได้เข้า จะมาหรือเปล่า ฟรีสปิน อือหือ เริ่มจะเงียบทุกคน ตังที่เราได้มาเมื่อกี้เริ่มจะกลับคืนไปแล้ว โอ้โห มามา ขอปรับเปลี่ยนขึ้น อ่า เป็นหนึ่งพันห้าสิบไป เบทหนึ่งพันห้าสิบ มีช่องไหนที่แบบหมุนหรือเปล่า โอ้ ฟรีสปินสอง สองอีกแล้วทุกคน สองอีกแล้ว สองอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่มาสาม เดี๋ยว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  เราลองให้มันหมุนธรรมดาหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันมาสองครั้งสองครั้งแบบ เอาเอาหมุนแบบธรรมดานะ นี่หมุนแบบธรรมดาสักห้ารอบสิบรอบ อืม ถือว่าสวยนะ แปดพัน เดี๋ยวอีกเราจะปรับเปลี่ยนขึ้นนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอปรับเบรกขึ้น เป็น อ่ะ สองพันเจ็ดร้อย นะทุกคน แล้วก็ auto turbo หนึ่งร้อยรอบ bet สองพันเจ็ดร้อย จะเข้าอะไรหรือเปล่า โอ้โห แจ็คพอตนะทุกคนมาที่สองตัว free spin มาสอง มาสองอีกแล้ว โอ้โห เราเล่น bet ที่แพงสุดนะทุกคน จะเข้าให้เราหรือเปล่า โอ้โห จะเป็นสอง ตังตอนนี้จากสองแสน ลดลงมาเหลือแสนสี่ แสนสาม free spin มาทีละสอง โอ้โห เราเมื่อกี้ โอ้โห แจ็คพอตก็มาสองนะทุกคน โอ้โห ไม่มา โอ้โห เดี๋ยวเหลือห้าหมื่น โอ้โห ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเหลือห้าหมื่นจะพอนะ แต่ได้เข้า อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ <laughs> บอกเลยว่าขาดทุนไปเยอะมากๆ ขาดทุนไปเป็นแสน แสนกว่า อือหือมีตัวแจ็คพอตเข้ามาทุกครั้ง อ่ะ รอบนี้ว่ายังไงไนท์ สามหมื่นหก รอบนี้ ได้ epic นะทุกคน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่นขึ้นไปทุกคน แปดหมื่น ยังไม่หยุดเก้าหมื่น เอาหนึ่งแสน หนึ่งแสนหกพัน ว่ายังไง โอ้โห นึกว่าจะได้แจ็คพอต ลุ้นแจ็คพอต ใน free spin โอ้โห ทุกคนดอกนี้ แต่เป็นไนท์นะ หนึ่งหมื่น หมื่น สองหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไปห้าหมื่นเก้า เอาเรื่องทุกคนแตกมาสองแสนสามพันเจ็ดร้อย สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยบาทนะทุกคน โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง พอก่อนนะทุกคน เรามีทุนมาที่สองแสน สองแสนเท่าไหร่นี่แหละ ไปปลายสองแสนเศษๆนะทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาสองแสนเก้า สองแสนเก้าหมื่นเลยนะ กำไรรอบนี้เรา เฮ้ย เยอะนะทุกคน ก็กำไร เยอะมาก ประมาณแปดหมื่นเกือบเก้าหมื่นนะ ตอนนี้ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนนะทุกคน โอ้โห ขอพอไว้เท่านี้นะคะสำหรับเกม Diamond นะ บอกเลยว่าได้เยอะมากๆเลยทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะขาดทุนไปแล้วนะ จากแสน จาก อืม จำทุนไม่ได้ยังไง เดี๋ยวกลับมาดูนะทุกคน ตอนนี้นะ ขึ้นมาแล้ว สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย